พวกมึงวันนี้ไม่ใช่1 เมษายนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่น
ใช่เพื่อน
มึงรู้ไหมเกมกูอะ Fatal Fury อะ
หามาจากไหนว่าน้องซอมบี้เนี่ยน้อง
ตัวละครรับเชิญกับใครรู้ไหม
ไปดิ
ใครอะ
มึงมาดู
Cristiano RONALDO
ไอ้เหี้ย Cristiano สู้ เฮ้ยจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมีจริงไอ้สัตว์พ่อมึงอะไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ย ถ้ามันชนะมันเดินสู้
สู้ สู้
เฮีย
เฮ้ยเข้าไปใน Fatal Fury เฉย
<laughs>
ยันเค
What
โอ้กูอยากเล่นเลยสู้ เฮ้ยกูนึกว่า1 เมษายนน่าโง่ไม่น่าใช่นะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยโร
ไอ้เจ้
ไอ้
สู
โคตรเท่เลย
เหี้ย
้อุ้ยท่าโคตรเท่เลย
เฮ้ยแอดมินฝนตกอ่ะเซตเฟียเดอร์ดี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปกแขกรับเชิญปกติมันแพงอยู่นะแล้วมึงเอาโรนัลโดมามันแพงปะเนี่ย
ไม่มีหรอก
โอ้โหกูอยากเล่นเลย เย็นแค่
<laughs>
มาแล้วต้องไปตายต้องไปตาย เซิร์ชโอ้ยเลี้ยงเย็นแค่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กายมึงดู ไล่อ้อยมึง
เจ็ดแค่ ไอ้เหี้ยสู้สู้
ลอยไม่กระเด็นเหี้ย
แม่งโคตรเวอร์ไอ้เหี้ยเกม้
สู เจ็ดแค่
แม่งเอาโรนัลโดมาเฉยเลยวะ
ไอ้เหี้ยเฉยเลยกูไม่นึกเลย ถ้ามานะแกสู้เลยนะ
พอรู้ไอ้เหี้ย
ไหนลองฟังภาษาญี่ปุ่นหน่อยนะ
มันมีแบบ ไอ้เหี้ยแล้วมันจะต้องซื้อค่าตัวขนาดไหนวะไม่เคยเห็นไม่ค่อยเห็นเกมทำไงปกติมันจะเป็นเกมฟุตบอลนะเหี้ย
ใช่ คือ ปกติเทคเก้นทำอยู่นะมึงเห็นไหมที่เป็นตัวละครในหนังอ่ะ
อืม
นึกออกไหมเป็นตัวละครในหนังเหมือนพวกโจ๊กเกอร์แต่ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนในชีวิตจริงแล้วโรนัลโด้ค่าตัวแม่ง โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ
อืม
แล้วคนที่ดูฟุตบอลเขาจะเล่นเกม fighting อย่าง Fatal Fury จริงๆเหรอกูกำลังคิดอยู่ไง
<laughs>
แต่ถามว่ากูเล่นไหมกูไม่เคยดูฟุตบอลนะแต่กูเล่นตัวเนี้ยเอางี้ดีกว่าของกูนะ มึงดูได้มันดิ ลองฟังญี่ปุ่นดู
อืม
เนี่ยมัน skill มันขี้เกียจมากเลยเนี่ยมึงดูดิ
อืม
พูดแล้วอุ้ยอันนี้เบียดป่ะเนี่ยเบียดป่ะเบียด
น่าจะท่าเบียด
เจี๊ย
<laughs>
พูดเร็วเนี่ยยัดแค่ tackle เหรอ
อื ม
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม มันไม่ใช่ตัว
อืม
DLC ด้วยนะจากที่ดูอะ มันเป็นตัวในเกมเลยเว้ย
อ๋อ
เพราะว่า DLC ชุดแรกอะมันคืออะไรรู้ไหมอันนี้คือเกม
อืม
Fatal Fury ใช่ไหมแต่ว่า DLC เกมเนี่ยอันแรกคือชุนลีกับเคนนะเว้ย
อืม อ๋อเหรอ
ชุนลีกับเคนจาก Street Fighter เป็น DLC ของเนี่ยอันนี้คือ DLC ชุดแรกเห็นไหม
อ๋อ
ที่มีไอ้มวยไทยอะโจฮากาชิมั้งจำชื่อไม่ได้ฮากาชิอะ เนี่ย กับเคนกับชุนหลีเป็น ตัวละครรับเชิญแต่กูไม่นึกว่าตัวละครรับเชิญอีกตัวนึงอะที่เป็นตัวละครหลักอะคือจะเป็นคนนี้ไอ้เหี้ยกูไม่นึก
อืม
ใครจะเป็นนึกอะ ไอ้เหี้ย
ใครจะเป็นหนึ่งอ่ะ
มาเหนือจริง
มาเหนือจริง
ไอ้สัตว์
ไม่นึกเลยว่าจะเป็นโรนัลโดอย่างน้อยก็คิดว่าจะเป็นตัวละครจากเกมอื่นมา ไม่ใช่ตัวละครจากชีวิตจริงซึ่งไม่ใช่นักแสดงหนังไม่ใช่ตัวละครจากหนังเป็นตัวละคร
อืม
โรนัลโดไอ้เหี้ยโรนัลโดอะแล้วแม่งทีนี้แม่งเอามาแล้วมันมา create เองเลยด้วยไอ้เหี้ย
ถ้ายิงฟรีคิกหลังเท้าได้แม่งเอาเป็น
อืม
ulti ด้วยนะ
ไหนท่านไหน
เอ้ถ้ายิงฟรีคิกหลังเท้าของโรนัลโดเออถ้ายิงมันแรงมากเว้ยถ้าตามในโลกจริงอ่ะ
พี่หลังเท้า ไหนวะ
เออเนี่ยใช้หลังเท้ายิงอ่ะ
ท่านี้เหรอ
คือโรนัลโดแม่งเป็นคนที่เตะก็ได้โคตรแรงไอ้เหี้ย
ใช่เตะแรงอ่ะเนี่
เหรอ อันนี้เหรอหลัง
ผมเห็น
ยท่าหลัง
เท้า
แม่งเขาทดสอบกันอะที่แบบ
ใช่ใช่
บ่
เตะทะลุกระจกมั้ง
เหรอ
แล้วแบบแม่งเตะได้ไกลกว่าเพื่อนไหนเหี้ย
โอ้โห
คือแบบลูกเตะแม่งแรงเวอร์อะ
เออ
ไม่ใช่มนุษย์มนา
ใช่ป่ะแล้วมันก็เร็วเป็น
ใช่
ulti เนาะคือ
ปกติคนเรายิง
ท่านี้เลยใช่ไหมแก
หลังเท้าบอยขึ้นเลย
คือแกทำท่านี้เลยไหมตอนยิงคือแกทำอย่างนี้เลยไหม
เรารู้
อันนี้แหละไม่รู้แต่ไอซุยเนี่ยแน่นอน
<laughs>
นี่ แล้วอันนี้แกทำไหมแบบเดาะหลังเนี่ย
<laughs> ไม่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 
เนี่ยป๊อปป๊อปป๊อปเนี่ย
ไอ้เหี้ย นึก กูนึกสภาพไอโชสปีดดูคลิปออกเลยอะ
ใช่ไหม
เออ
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 แล้วแม่งก็ สู้
ไอ้หูบอลระเบิดเนี่ย
ท่าแม่งโคตรเท่เลย คือลูกบอลที่แกเตะไม่ใช่ลูกบอลธรรมดาเนี่ยเหมือนเป็นลูกบอลที่แกสร้างจากพลังอนูมา
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แต่มันไม่ใช่เป็นลูกบอลไฟคือปกติเกมพวกนี้มันจะปล่อยบอลไฟกันได้ปกติใช่ไหมส่วนใหญ่มันก็จะเอามือเป็นฮาโดเคนไม่ก็ปัดลงพื้นใช่ไหมเฮียนี่มาสร้างมาติ
บอลไฟอ่ะ
<laughs> ปั้นเป็นลูกมาติ มันเป็น tackle อะโรนัลโดแกทำอย่างงี้ไหมแกทำอย่างงี้ไหมกูไม่รู้ไง แกเอามือไปชนเขาอย่างงี้ไหม เฮ้ยเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ลูกบอลมันโดนแบบ มันไม่น่าจะอิงความจริงขนาดนั้นเนาะใช่ไหม มันลูกบอลมันเด้งตัวไม่ฟาวใช่ไหมโดนตัวแบบโดนตัว
อ่าขอแค่ไม่โดนแขนน่ะถือว่าไม่ฟาวล์ ไม่โดนแขนถึงไหล่มั้งถ้ากูจะไม่ผิดนะ
แขนถึงไหล่เหรอ
ใช่
ลูกบอลโดนตัวได้
โดนตัวได้ใช่มันพักอกอ่ะ
อ๋อเออ อืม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 
อืม
อุ้ยแล้วแบบมันเอาไหล่ชนอย่างนี้จริงไหมเวลาเสียบอ่ะ มันเอาไหล่ชนเลยนะเว้ยป๊อปป๊อปเงี้ย
tackle เขาเรียก tackle
เออ tackle อะ
อารมณ์แบบเบียดเออใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละ
tackle ปกติกูเห็นในอเมริกันฟุตบอลอ่ะอันนั้นน่ะมัน tackle ได้ไงแต่บอลน่ะกูไม่รู้
บอลได้แต่ว่าคนที่ครองบอลจะต้อง tackle เบียดสู้นะแบบว่า
ฮะ
ถ้ามึงไม่มีบอลแล้วมึง tackle เขาล้มมึงฟาวล์
ถ้าไม่มีบอลแล้วไป tackle จะฟาวล์คือต้องมีบอลแล้วไปแบบเอาไหล่ชนงี้เหรอ
เออ ถ้าส่วนใหญ่คนมีบอลแล้วโดนชนล้มอาจจะไม่ฟาวล์เว้ยจะไม่ฟาวล์เองแบบไปชนเขาจะไม่ล้ม พูดยังไงดีวะ
พูดไงอ่ะ
คนถือบอลคนครองบอลอ่ะไปชนคนอื่นอ่ะจะไม่ฟาวล์
อ๋อแต่ว่าถ้า
คือเกมมันยังไปต่อได้
อืม
คือ
อ่า
เหมือนการเบียด
แบบอยู่ดีๆอ่ะแม่งยืนอยู่กับแบบกองหลังอีกทีมหนึ่งแล้วก็ไปแท็กเขาอ่ะเรียบร้อย
อ่า อ๋
เออ
เงี้ย
ออืมอืมอืม
แบบทั้งที่ตัวเองไม่ได้ครองบอลแล้วฝั่งนู้นก็ไม่ได้ครองบอลอ่ะ
เออ
อ๋อ แล้วแล้วมีท่านใช่ไหม
อืม
กูว่า ไม่น่ามีนะ อันนี้คือโรนัลโด้แม่งทุ่มกรรมการอะไรเหี้ย
แต่อันนี้มีใช่ไหมแบบว่าอันเนี้ยแบบเบียดแบบแค่นี้เอามือปัดปัด
เออเบียดได้มีเบียดได้มีเอ้ยมันก็ดูทำ
มีใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหม
detail ฟุตบอลดีด้วย
ใช่ไหม
เออถ้ามาดู detail ฟุตบอล
เนี่ยแล้วอันเนี้ยอันนี้คือท่ามือประตูใช่ไหมแต่ว่าโรนัลโดไม่ใช่ประตูเลยไม่รู้เลยมือประตูแหละ
เออเออ
มีตีเข่าและเนี่ย
อันนี้ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่า
ถ้านี้เปิดปุ่มไอ้เหี้ยใบแดง
<laughs>
<laughs>
นี่แล้วก็มันมีเสียบด้วยมึงเห็นไหมเสียบน่าจะได้อยู่นะใช่ไหมเสียบกูเห็นเขาเสียบกันบ่อยอะ
เออเสียบได้
ที่มันเสียบขาเงี้ย
เสียบได้อยู่เออเสียบได้อยู่ได้
เสียบได้อยู่วะ
เมื่อกี้แกแบบอาจจะแบบกำลังจะเตะบอลหรือเปล่าแต่ว่าแบบเขาเอาหัวมาโหม่งเท้าพอดีไง
นี่ bicycle kick ว่ะ
เหรอ เมื่อกี้เป็นซิโคคิกเหรอ
เออถ้าจักรยานอากาศ
จักรยานอากาศใช่ไหมโอ้โหแล้วมึงมาดูมันทำโคตรเท่เลยเนี่ย
ใช่ เออ
<chuckles>
ในดอกเป็นสีแดงแล้วก็เด้ง เมื่อกี้มันทำอะไรกูดูก่อน มันเอามือไปจุ่มหำเขาทำไมนั่นคือตีบ่หรือมันเอาบอลชนวะ เหมือนมันจับ
ตัดล่างแล้ววะ
ไม่ใช่มันเป็นมิดแน่ๆแหละแต่แบบ ท่านี้ในฟุตบอลคืออะไรแบบ เนี่ยนี่แก
ไม่น่ามี
ไม่มีอะ เนี่ยแล้วอะไรอะอะไรได้อะไร
เออ
tackle เตะเสย อันเนี้ยโรนัลโดแกทำงี้จริงไหมแกหมุนแกหมุนแกหมุน
เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้บูลล็อกและสัตว์
เดี๋ยวแบบโรนัลโดแกไม่เคยทำงี้เหรอ
อื มอุ้ย เหี้ยหลุดมาจากกัปตันซึบาสะจะชัดท่าเนี่ย
<laughs>
<laughs> อืมอันนี้แกเคยทำไหมจักรยานอากาศแล้วเข้าโกเคยใช่ไหม
อันนี้เคยทำจักรยานอากาศเนี่ยทำบ่อย
เอาทำบ่อยใช่ไหม
ใช่
มันดูยากจังวะมึงต้องโดดกลางอากาศแล้วเตะเหมือนบอกแมลงสาบในบูล็อกอะ เนี่ยมันดูยากอยู่นะ
เออ
แต่ประเด็นคือท่าเลี้ยงมันเท่
แม่ศาสตร์ในบูลล็อกก็ได้มาจากนักเตะนะแต่ว่ามันชอบนักเตะที่ชอบเตะจักรยานอากาศ
บ่า
เดี๋ยวนะ
นี่แหละ
บ่า
ชื่อสลาตันอ่ะ
อืม
อืม